มาพี่น้องมื้อนี้ได้เวลา ยามเบ็ดแล้วไปยามเบ็ดกันเฮา ฮะหลังแรก สิกู้เลยพี่น้อง ยามแล้วก็กู้เลยเพราะว่ายามมื้อเช้าบ่าวแม็ก มีภารกิจเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าง หลังแรก กะปีวี หลังแรกกะปีวี วีวีไปหนึ่งที เกี่ยวเบ็ดยาก ไป หลังแรกผ่านไปพี่น้อง โอ้ยตกกันเทีย ปลาค่อน้อยหลายหลายพี่น้อง เนี่ย พูดอ่ะ สวบไล่สวบกัน ไป หลังแรกผ่านไป หลังที่สองเป็นไดนี่ไว้นี่ก่อน หลังที่สองเป็นได ว้ายหลังที่สองดูดพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังนี้มันคือดิ้นแฮงแท้ เบิ่งหลังนี้ก่อน โอ้ โอ้บักข่อใหญ่ ตายตายตาย พี่น้อง เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้หมานไงพี่น้อง ดิ้นตามตามอยู่ พูดอ่ะ เฮ้ย ใส่บิ๊กเบิ่มเลยพี่น้องพูดอ่ะ เต็มถุง เบิ่งใหญ่กว่าแขน ฮะฮะ ไม่เหนียวไม่โนไว้ได้ยินเสียงตามตามพี่น้องนี่ ปอด ใหญ่คัก โอ้ สามหลังเราได้คอใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง หาเบิ่งเฮานี่ หลังที่สี่ ปลานิลหลุด ปลานิลน้อยพี่น้อง หลุด มันแผ่ดีดี ว่าแม่เลี้ยงไว้ในอัน นี่ ซื้อมาไว้แต่ปีก่อน ได้ 3 ปีแล้ว โอ้ ซื้อมาปล่อยไว้ อยู่ในสา 3 ปี มันแผ่เองไหมมันนี่ไหม แผ่ปลานิลบักหลายอยู่ในบ่อพี่น้อง บ่อนี้ฝนตกน้ำท่วม ได้ปล่อยน้ำออกจากสา มันออกมานำน้ำมาแผ่กันอีกนะ นี่ล่ะ นี่หลังหนึ่ง ถืกปลาหยังล่ะ ถืกปลาค่อน้อย อ๋อ สองแต้มเลยพี่น้อง ไม่ สองแต้ม นี่ เอาไปเรื่อยเฮา สองแต้มแล้ว พี่น้อง หลังที่อะไรแล้วล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่หลังที่ห้า หลังที่ห้า เหยื่อเบิด หลังที่ห้า เหยื่อเบิดพี่น้อง อาจจะวูบวาบวูบวาบแหน่หน่อยเด้อพี่น้องนะ ฮึบ ไปเฮา ถือมือหนึ่งเนาะ กู้เบ็ดมือหนึ่ง เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งอยู่ที่นี่ <coughs> หลังที่หกเนาะ หลุด ปลาหยังกูกินปลาเข็งน้อยวะ <coughs> หลังหนึ่งต้องอยู่ซื่อนี่ มาหลังที่หก มา หลังที่เจ็ดพี่น้อง หลังนี้เป็นไง หลุด เอ้า หลังนี้เป็นไงพี่น้อง คือยังสิถืก ถืกบ่ ว้าย บ่ถืก ปลาตอด หลังที่ 8 เดี๋ยว เอาเบ็ดอยู่ไหนพี่น้อง ปลาสิหลุดวะ แปดหลัง แต่ว่ายังอีกสองหลังเลย เอายามมันแล้ว เพื่อ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปดหลัง เก้าหลัง ถืกปลาหยังวะเนี่ย ถืกปลาหยังเนี่ยพี่น้อง ปลาหยังวะเนี่ยวะ นี่ไหม ปลากดบ่ เว้ย ถืกปลากด ถืกปลากดก็ถืก เอ้า หลุด พี่น้อง นี่ หลุด สิหลุดเบ็ดว่าหั่น ปลากด นี่ สามแต้มพี่น้อง แต่ว่าเบ็ดหายคันหนึ่งว่ะ อีกคันหนึ่งไปไส ใส่ไว้หม่องใดบุ เบ็ดอีกคันหนึ่งเสีย คันถืกปลาค่อใหญ่ถืกอยู่นี่ อ๋อ ครบแล้วพี่น้อง เบ็ด 10 หลัง อ๋อ มา เดี๋ยว นี่พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ โอ้ยปวดเบ็ดบ่ได้พี่น้อง โอ้ย ปลาค่อน้อยกินเลยมีแต่ตายอย่างเดียว ปลดยากคัก เอ้ย เบ็ด โอ้ปวดเบ็ดยากเลยพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่ปลดบ่ได้หรอก เอ้า สรุปแล้วก็3แต้มพี่น้อง กล้องบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง แล้วก็ปลากดตัวหนึ่ง ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง รอบแลงก็ได้3ตัวรอบใส่นั่นก็ได้3ตัวนะพี่น้องผมกู้เบ็ดเลยเพราะว่า มื้ออื่นผมมีภารกิจเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่น บ่าวแม็กมีภารกิจ เอ้ามื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องโอ้หมานอยู่หมานอยู่ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งครับสวัสดีครับ